และแล้วในวันหนึ่ง เขาก็ได้เล่นคอมนะ วันหนึ่งเขาก็ได้เล่นคอมน่าสนุกจังเลย และอยู่ดีๆ มันก็ได้มีตัวอะไรก็ไม่รู้อยู่ข้างหลังแล้วก็แตะเข้าไป แล้วก็คอมเครื่องนั้น และคนคนนั้นก็ได้หายไป และก็เขาก็ได้ เดิน เดินไป เดิน เดิน เดินไปหาผู้คน เพื่อนมันนี่ ในปีศาจตัวนั้นก็ได้ฆ่าเพื่อน แล้วก็ยิง แล้วก็อยู่ดีๆ แล้วก็ร่างกายเขาก็ได้ใหญ่ขึ้น เจ้าทำอะไรกับเพื่อนข้า ข้าจะยิงเจ้า ยิงแต่ว่าไม่เป็นอะไรเลย แล้วก็เขาได้ใช้พลังทั้งหมดที่มี ได้ทำการพุ่งใส่เขา พุ่งใส่สัตว์ประหลาดตัวนี้ แต่ว่าสัตว์ประหลาดก็ไม่เป็นไรเลย แต่ว่าสัตว์ประหลาดตัวนั้นก็ได้หันหลังมา แล้วก็เดิน เดินไปที่เขา แล้วก็ทำการชัด ชัด ชัด ก็ได้ทำการเตะนะครับ แล้วก็เขาเดินไปอีก ก็ได้ทำการวิ่งนะครับ จนสัตว์ประหลาดตัวนี้ต้องเหยียบซ้ำ สัตว์ประหลาดตัวนี้ก็ได้ไปจุดกำเนิดของตัวเอง เขาก็ได้มาที่นี่ที่จุดแรกของเขา เขาก็ได้ทำการเดินฉัดชาวบ้าน ชาวบ้านก็ปลิวกระจุย เหลือคนเดียวที่รอด แล้วก็สัตว์ประหลาดนั้นก็เดินไป ผู้ชายคนนั้นก็ยังไม่ตาย ที่จริงแล้วเขาตายแล้ว แต่ว่ายังจิตใจยังไม่ตาย เขาได้ทำการพุ่ง สัตว์ประหลาดตัวนั้นไม่เป็นไรเลย จนกระทั่ง รัฐบาลก็ได้ทำการปล่อยนิวเคลียร์ลงมาสองลูกใหญ่ลูกหนึ่ง พอนิวเคลียร์กำลังลงมา สัตว์ประหลาดแค่ล้ม
ติดตามตอนต่อไป
ติดตาม
กดไลค์ กด Subscribe.